สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววรินทร์พันธ์ศรีสังแก้ว ได้รับชื่อตั้งว่าน้องทำเป็ดค่ะ เรียนอยู่หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาธารณสุขศาสตร์ รุ่นที่ สิบแปด ชั้นปีที่สองค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าโรคอ้วนหรืออ้วนลงพุงนั้นเป็นยังไง ปัจจุบันนะคะ โรคอ้วนเป็นปัญหาอย่างมากในประเทศที่พัฒนาแล้ว รวมทั้งประเทศไทย ความอ้วนเกิดจากอะไร มีอันตรายหรือไม่ มีอันตรายอย่างไร มีประโยชน์หรือไม่ แล้วเมื่อไหร่จะเรียกว่าอ้วน โรคอ้วนนะคะ คือร่างกายของเราจะมีไขมันไว้เพื่อสำรองเป็นอาหาร ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย เป็นเบาะกันกระแทก หากมีมากเกินไปคือโรคอ้วน ปกติผู้หญิงจะมีปริมาณไขมันประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้ชายจะมี สิบแปดถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากผู้หญิงมีมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชายมีมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะถือว่าโรคอ้วน โรคอ้วนหมายถึงมีปริมาณไขมันมากกว่าปกติ โรคอ้วนมิได้หมายถึงการมีน้ำหนักมากอย่างเดียว สำหรับสาเหตุของโรคอ้วนนะคะ โรคอ้วนเกิดจากหลายสาเหตุ โดยรวมแล้วสามารถอธิบายได้ดังนี้ หนึ่ง การได้รับพลังงานมากเกินไป เมื่อร่างกายได้รับพลังงานมากเกินไป ร่างกายจะสะสมเก็บไว้ในรูปของไขมัน ซึ่งก็คือความอ้วน สอง การรับประทานอาหาร พวกไขมัน แป้ง โปรตีน ทำให้เกิดความอ้วน สาม โรคต่อมไร้ท่อทำงานผิดปกติ ทำให้ระบบการทำงานของร่างกายไม่สมดุล ระบบเผาผลาญในร่างกายทำงานน้อย เป็นสาเหตุให้เกิดพลังงานสะสม สี่ กรรมพันธุ์เป็นสาเหตุให้อ้วน ห้า การรับประทานยาบางชนิดที่มีผลกระทบต่อระบบการทำงานของร่างกาย หก ขาดการออกกำลังกายในชีวิตประจำวัน ผลกระทบของโรคอ้วน หนึ่ง เกิดความอ้วนทำให้บุคลิกไม่น่าดู สอง เกิดความลำบากในทุกเรื่อง เช่น เกิดอาการปวดเข่า เดินไม่สะดวก สาม ไขมันในเส้นเลือดสูง สี่ ความดันโลหิตสูง ห้า โรคหัวใจ หก โรคเบาหวาน โรคอ้วนที่มีผลร้ายแรงต่อสุขภาพนะคะ มีอยู่สามประเภทได้แก่ อ้วนทั้งตัว ผู้ป่วยกลุ่มนี้มีไขมันทั้งร่างกายมากกว่าปกติ โดยไขมันที่เพิ่มมิได้จำกัดอยู่ที่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง โรคอ้วนลงพุง ผู้ป่วยกลุ่มนี้จะมีไขมันในอวัยวะภายในช่องท้องมากกว่าปกติ และอาจจะมีไขมันใต้ผิวหนังหน้าท้องเพิ่มขึ้นด้วย โรคอ้วนลงพุง รวมกับอ้วนทั้งตัว มีไขมันมากทั้งตัวและอวัยวะภายในช่องท้อง วิธีวัดความอ้วนด้วยสูตรดัชนีมวลกาย เอาความสูงลบด้วยค่ามาตรฐาน เช่น ผู้หญิงเอาความสูงของตนลบด้วยหนึ่งร้อยสิบได้ค่าเท่าไหร่ คือน้ำหนักควรประมาณเท่านั้น ผู้ชาย เอาความสูงของตนลบด้วยหนึ่งร้อยได้ค่าเท่าไหร่ คือน้ำหนักควรประมาณเท่านั้น วิธีป้องกันความอ้วนนะคะ หนึ่ง หมั่นออกกำลังกายเป็นประจำ ช่วยลดการสะสมพลังงานในร่างกาย สอง พบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัย สาม ลดอาหารที่มีพลังงานสูง และงดอาหารจำพวกผัด ทอด หวาน มัน สี่ จำกัดการรับประทานอาหาร ดั่งคำที่ว่ากินน้อยตายยาก กินมากตายง่าย ห้า รักษาสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ สำหรับวิธีการรักษาโรคอ้วนนะคะ หนึ่ง การควบคุมอาหาร สอง การออกกำลังกายเป็นประจำ สาม การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน ห้า การรักษาด้วยยา หก การรักษาโดยการผ่าตัด วันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ